สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโลกออนไลน์ มาเจอกันอีกแล้วนะครับสวพาม่วน ในธีม คิดถึงสอนเพชรสอนสุพรรณครับที่ท่านเพิ่งเสียไปนะครับ ขอเชิญนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เริ่มรายการของเราแล้ว ขอเชิญเพื่อนๆนะครับที่ว่างๆอยู่ก็เข้าสู่รายการของเราได้เลยครับ ในในธีม คิดถึงสอนเพชรสนุพัฒน์นะครับ มองหน้าต่างข้างบ้าน เมื่อวานเขามีงานแต่งกัน คนเลื่อยแบ่งเขามาแย่งแฟนฉัน หัวใจ มันสั่นมันใครมาหันหัวใจ ใจจะขาดแล้วเอ้ย ใจจะขาดแล้วเอ้ย นอนไม่หลับจับใจ เป็นไหม เหมือนมีใครเคียนตี มองอีกครั้งเห็นเขานั่งตูจี โอ้ยใครกันนี่ช้ำอย่างนี้มีบ้างไหม ใจจะขาดแล้วเอ้ย ใจจะขาดแล้วเอ้ย มองเขาดับไฟนอน กอดหมอนนึกแล้วนอนหลับตา ตรงนั้นนวลตรงนี้นิ่มตรงนั้นขาว โอ้ยใจจะบ้าแล้วต่อมาจะมีอะไร ใจจะขาดแล้วเอ้ ย ใจจะขาดแล้วเอ้ย พบกันในทีมนะครับคิดถึงนะครับคุณสอนเพชรสอนสุพรรณนะครับ อะไรสอนเพชรก็ว่าได้นะครับ มองเขาดับไฟนอน กอดหมอนนึกแล้ว ตา ตรงนั้นนวลตรงนี้นิ่มตรงนั้นขาว โอ้ใจจะบาแล้วต่อมาจะมีอะไร ใจจะขาดแล้วเอ้ย ใจจะขาดแล้วเอ้ย ก็ขอสวัสดีทักทายกับเพื่อนๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ยังไม่ได้เข้ามาพูดคุยทักทายกันเลยตั้งแต่ปีใหม่นะครับ ก็ได้ข่าวเมื่อ วานซืนนี้ท่านท่านพี่ก็แล้วกันนะสอนเพชรสอนสุพรรณเขาเกิดก่อนผมก็เกือบสิบปี เพลงของท่านก็โด่งดังมากท่านได้ เสียไปแล้วนะครับก็รายการวันนี้ก็ขอไว้อะไรอะไรยิ่งสำหรับสอนเพชรสอนสุพรรณนะครับ ก็ขอให้เข้าใจตามนี้ด้วยสำหรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับใครที่ยังไม่รู้ข่าวนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณ สอนเพชรสอนสุพรรณนักร้องดังแห่งเมืองสุพรรณบุรีนะครับ มีอีกเพลงหนึ่งนะครับของคุณอาสอนเพชรสอนสุพรรณคุณพี่ก็แล้วกัน <laughs> พี่สอนเพชรสอนสุพรรณขอบคุณมากมายนะครับที่เข้ามาทักทายและเยี่ยมเยียนรายการของเรานะครับเพื่อนๆชาวโลกออนไลน์ ขอให้มีความสุขนะครับตลอดปีหกห้านะครับ ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับตลอดปีหกห้า และตลอดไปนะครับ พูดถึงเพลงของคุณสอนเพชรสอนสุพรรณนี่ก็ดังทุกเพลงนะครับสร้างชื่อเสียงให้คุณสอนเพชรสอนสุพรรณตลอดชีวิตที่เป็นนักร้องนะครับนี่ก็อีกเพลงหนึ่งครับ ร้องยากมาก <laughs> แต่ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับสอนเพชรสอนสุพรรณได้จากโลกนี้ไปแล้วนะครับจากพวกเราไปแล้ว เรียมไม่กลับมา นา ไม่มีคนทำ พ่อแม่ชราหนีหน้าตาดำดำไม่เคยว่าเรียมสักคำให้ช้ำน้ำใจ แม่แกเฝ้ารอ พ่อทำนาไม่ไหว คอยแต่เป็นลมนอนระทมตรมใจ คิดถึงลูกสาวในไส้ ไปไม่ส่งข่าวมา อยู่แห่งไหนรู้ไหมพ่อแม่ภาวะ ลืมไรลืมนา จากมาทางบ้านงอยเหงา สู่เมืองสวรรค์ มีเขาปั้นเป็นดาว เรียมเอ๋ยรู้หรือเปล่าพ่อเท่าแม่เท่าถามหา นอนสะท้อนใจ เรียมไป ไม่กลับมา ไม่ว่าเลยเรียมแม่เรียมจะช้ำโรยรา เสียความสาวกลับมาบิดามารดา อภัยให้ เรียม ขออนุญาต เจอกันวันนี้ก็ในทีมนะครับ อะไรสอนเพชรนะครับหรือในทีมคิดถึงสอนเพชร นอนสะท้อนใจ เรียมไป ไม่กลับมา ไม่ว่าเลยเรียมแม่เรียมจะช้ำโรยรา เสียความสาวกลับมาบิดามารดา อภัยให้ เรียม พบเจอทักทายกันในทีมนะครับคิดถึงสอนเพชรนะครับสำหรับวันนี้รายการสวพาม่วนของเราก็เปลี่ยนเป็น คิดถึงสอนเพชรนะครับ และช่วงสุดท้ายนี้ผมก็จะมีอะไรจะมาพูดบอกข่าวให้กับ บ้านผมนี่นะครับชาวจังหวัดสกลนครนะครับเริ่มแล้วครับงานวันนี้ งานนมัสการ พระธาตุเชิงเออ <laughs> งานนมัสการพระธาตุเชิงชุมและหลวงพ่อองค์แสนนะครับเริ่มแล้วครับสิบถึงสิบเจ็ดนี้นะครับ มีหมอลำดีหมอลำดังราคาสองสามแสนทุกคืนครับจะเล่นถึงห้าหกทุ่มนะครับ ใครที่มีเวลาว่าง อยากจะเที่ยวฤดูหนาวอากาศก็พอดีพอดีครับไม่ได้เปิดพัดลมทั้งวัน เชิญนะครับ วันนี้ถึงวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกห้านะครับงานนมัสการ พระธาตุเชิงชุมและหลวงพ่อพระองค์แสนนะครับ ที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารในเมืองสกลนครนะครับงานเริ่มแล้วครับวันนี้ครับ ใครที่ ชอบเที่ยวงานฤดูหนาวก็แวะมานะครับ งานนมัสการพระธาตุเชิงชุมรอท่านอยู่นะครับ เจอกันวันนี้ก็ในทีมนะครับ คิดถึงสอนเพชรนะครับอะไรสอนเพชรสอนสุพรรณที่ท่านได้เสียไปนะครับเป็นนักร้องที่โด่งดังมากนะครับก็ขอให้ไปสู่สุคตินะครับ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพลงสุดท้ายนะครับ เจอกันทั้งทาง YouTube และ Facebook นะครับตอนนี้นะครับกำลังออกไลฟ์สดอยู่ก็ให้กำลังใจกัน ส่งไลน์หาเธอทุกวัน โอ้แม่แจ่มจันทร์ตอบไลน์พี่หน่อย รู้ไหมรู้ไหม ใจพี่รอคอยโอ้แม่สาวน้อยช่างใจร้ายจัง ติดตามเฟซบุ๊กของเธอ กดไลค์จนเบอร์เฝ้าคอมเมนต์ ไม่ห่าง รู้ไหมรู้ไหม ใจพี่อ้างว้างหน้านานวลนางขอเป็นแฟนจะได้ไหม โอ้ยใจ จะขาด สเตตัสบอกชอบคนสูงวัย โอ้ยใจจะบ้า ภาวนาถ้าเป็นพี่เครไหม หากว่าน้องตกลงปรงใจ ส่งตาที่เกิดตอบมาในไลน์หรือว่ากดไลค์ให้พี่ก็พอ ดีใเอ้ยดีใจจัง เริ่มมีความหวังเธอทักมา แล้วน้อง พอพี่เปิดดูแล้วใจชักท้อ แม่นวลละออเธอมาขายของออนไลน์ทั้งเครื่องสำอางทั้งครีมทั้งยาทั้งชายโอ้แม่สามวัยพี่เสียใจ จัง เลย พบกันในทีมอะไรสอนเพชรนะครับ ที่ท่านได้เสียไปเมื่อวันซืน ก็ขอให้สู่สุคติขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของท่านนะครับ ดีใจเอ้ยดีใจจัง เริ่มมีความหวังเธอทักมา แล้วน้อง พอพี่เปิดดูแล้วใจชักท้อ แม่นวลละออเธอมาขายของออนไลน์ทั้งเครื่องสำอางทั้งครีมทั้งยาทั้งชายแม่สาวออนไลน์พี่เสียใจจุง เบย ก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆทางโลกออนไลน์นะครับที่ ให้การติดตามจนกระทั่งจบรายการตั้งแต่เริ่มต้นรายการนะครับ รายการสวพาม่วนในธีมคิดถึงคุณสอนเพชรสอนสุพรรณอะไรสอนเพชรนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข ความเจริญ ตลอดปีหกห้าและตลอดไปนะครับ ใครว่างๆก็อย่าลืมงานพระธาตุเชิงชุมนะครับสิบถึงสิบเจ็ดมกราคมหกห้านี้ครับ งานรอท่านอยู่นะครับอย่ากลัวจนไม่มาเที่ยวงานกัน ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบพระคุณมากมาย